สวัสดีค่ะ Gen Z Reporter วันนี้มีผลงานของน้องๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ที่น้องๆ ได้ช่วยการถ่ายทำเล่าเรื่องและตัดต่อ เพื่อสื่อสารถึงเรื่องราวความสำคัญและสถานการณ์ของป่าโคกหีบ ป่าผืนสุดท้ายของชุมชน จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของป่าโคกหีบแล้วค่ะ
ถนนสายนี้นะคะเป็นถนนที่ใช้สัญจรระหว่างอำเภอลำปลายมาศและอำเภอนางรองค่ะ
ป่านี้นะคะเป็นป่าโคกซึ่งป่าโคกจะสามารถพบได้ในแถบภาคอีสานทั่วไป จะมีลักษณะโป่ง ซึ่งป่าโคกหีบจะมีพื้นที่อยู่ ห้าร้อยสิบ ไร่ ตอนนี้ก็หายไปหลายร้อยไร่ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ป่าโคกหีบเคยขึ้นทะเบียนเป็นป่าสงวนแห่งชาติค่ะในช่วงที่มีพิธีกรรมนะคะ ชาวบ้านก็จะมาบวชป่า ซึ่งถ้าเกิดมีผ้าเหลืองแบบนี้ก็แสดงว่าชาวบ้านต้องการที่จะอนุรักษ์ไว้แล้วก็รักษาไว้ค่ะ
นี่ก็จะเป็นทางผ่านกลางป่าโคกหีบที่ชาวบ้านได้ขี่เข้าไปทางในเพื่อจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบริเวณรอบๆตัวผมก็จะมีต้นไม้น้อยใหญ่เกิดสลับกันเป็นป่าโคก นี่นะครับก็จะเป็นห้อยตีนวัวตีนควายควายของชาวบ้านที่มาหากินเป็นหม่องหลบซ่อนของควายทั้งหลายที่ได้มาหากินในป่าโคกหีบ แล้วก็จะเห็นห้อยรถ ที่เขาขี่เข้าไปทางใน เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผมสิพาไปเบิ่งทางในของป่าโคกหีบครับ
พอเราเดินมาเราก็จะเห็นว่ามีคนมาลักลอบทิ้งขยะในป่าเป็นระยะระยะ
และตอนนี้เราอยู่ที่บุหีบค่ะ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ของป่า ห้าร้อยสิบ ไร่เหลือ เหลือเท่านี้ค่ะ ถูกทำลายไปร้อยกว่าไร่เลยนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บุหีบเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของบ้านกวางงอยค่ะ ก็จะมีหินศิลาแรงอยู่บริเวณแถวๆนี้ แล้วก็มีศาลาที่มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ไว้ให้ชาวบ้านมากราบไหว้
ป่าโคกหีบทิศตะวันออกมันติดติดถนนใหญ่เส้นนางรองลำปลายมาศ ทิศเหนือติดจดลำห้วยทิศตะวันตกติดจดทุ่งนา เป็นทุ่งนาแล้วก็ทิศใต้ติดจดเป็นหมู่บ้านหมู่สิบสามของตำบลโคกกลาง ป่าโคกหีบมันก็มี ไปคนไปหาฟืนไปหาเจ็บเพชรกับมีสมุนไพรในโคกหีบมีสมุนไพรหลายอย่างเนาะ แต่ก่อนจะมีคนเขตอื่นเข้ามาขุดไปขาย แต่เดี๋ยวนี้ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ห้ามห้ามบ่ไปขายแต่ว่าเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้พื้นที่เดิมมีห้าร้อยสิบไร่ แต่สำรวจที่สามปีที่ผ่านมานั่นพื้นที่มันหายไปร้อยกว่าไร่
ป่าโคกหีบเป็นป่าผืนสุดท้ายของชุมชนบ้านกวางงอย เป็นทั้งที่ทำพิธีกรรมทางศาสนา บุหีบทำให้ป่าผืนนี้ยังคงอยู่ เป็นทั้งที่อยู่อาศัยของสัตว์ เป็นแหล่งสมุนไพร เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นแหล่งอาหาร จะมีสักกี่คนที่คิดจะอนุรักษ์ป่าผืนนี้เอาไว้
สำหรับพวกเราก็เป็นเสียงกระซิบเบาๆจากผืนป่า ซึ่งหวังว่าใครหลายๆคนจะหันมาฟังแล้วก็สนใจ ป่าผืนนี้ ป่าชุมชนโคกหีบ
น้องๆได้ตั้งชื่อคลิปของพวกเขาว่าเสียงกระซิบจากป่า ซึ่งเป็นการสื่อสารเรื่องราวของป่าโคกหีบ ซึ่งเป็นป่าที่มีความเชื่อมโยงกับคนในชุมชนที่นี่ ในฐานะที่เป็นแหล่งอาหาร แหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรม ไปยังผู้คนในชุมชนและผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนๆหรือคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวใกล้ตัวอยากที่จะแบ่งปันกับนักข่าวพลเมือง สามารถแบ่งปันเรื่องราวของคุณมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ